เฮ้ย
เห็นไหม
ยอดมะม่วงขึ้นแล้วเฮ้ยเด็ดใบมันออกบ้างเถอะ ให้มันหายใจบ้างเขาบอกให้มันเด็ดออกเอาจะไม่ได้ดู
ไป ลุย
YouTube หรอ ดูทูบก็บอกว่าถ้าใบมันเยอะก็ให้มันหายใจแล้วมันจะขึ้นใหม่
นี่อย่างสองคู่หูนี่
เห็นไหมของข่อยหนูเด็ดจนมันยอด อ่ะปุ๊มา
โอ้นี่อวบด้วย
เอาเสียมล่ะ
อุ้ยสวยมากเลยแบบน่ากินเนาะ
ยังไม่ได้เอาอุปกรณ์เลยข้ามไปข้ามมา
จะได้หรือไม่ได้โอ้
อันนี้มะม่วงพันธุ์อะไรอ่ะ
ค่อยจะไปได้ไหม
หัวใหญ่บ่
ค่อยจะไปได้ไหม
แอปเปิ้ล
ค่อยจะไม่โกง
เหรอ
ม่วงม่วง
อุ้ยพันธุ์แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
อุ้ย อุ้ยอร่อย
เอาค่อยจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ไม่ไปไม่ได้
นะ
กว่าจะมาก็
มา
FC รอผู้เดียว
ทุลักทุเลมากเลยนะ
เพราะว่าน้ำหนักเกินพี่น้อง
กว่าจะมาก็ทุลักทุเลเลยนะ
เฮ้ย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 อ่ะหนึ่งสองสาม
เห็นละเห็นละคนนี้เลย สวัสดีค่
สวัส
สวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ แอนแฟมิลี่
แม่ดา
ท้ายบ้านก่อ่น
แม ดาแฟมิลี่
ปุ๊หมิวน้องแม่แม่น้องหมิว
วันนี้ภารกิจ
หวานหวาน
ฮะ
เจี๊ยบ
อ่ะ
หวานเจี๊ยบบ่
เออ
ไม่ใช่ฟันจะหลุดบ่ ค่อยกลัวแค่จะเลย
ฟันเจ้าจะห่างกว่าเดิมนะ
อ่ะ
หันแล้วล่ะ
วันนี้ภารกิจปลูก
อ้อย
อ้อยนะ
แถวนี้เลย
ก็บอกฝาก FC ด้วยนะคะถ้าท่านใด
อ่ะ ดูคลิปอย่างน้อย
5 นาท
5 นาที
ทำมือด้วยดูคีลิปอย่างน้อย
6 นาท
10 นาที
ี
เอาให้ค่อยขยับไปนี้
อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องพวกเราด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากลุย
เอาลุย
ใครที่กล้ามใหญ่ขุด
ไป
ไป
เลย
ทางไหน
นี่ไง
ค่อยจะขนให้
นี่ไงแม่ทัพนำไม่ใช่เรา
ก็อุตส่าห์ตัดกองไว้ให้แล้ว
ต่ำขนาดนั้นเลยเหรอไม่ได้
คันนี้เหรอ
เออเอาชั้นสองหน่อย ชั้นแรกมันติดจอไป
แค่นั้นแหละอย่างนั้นแหละได้งาน
แค่นั้นแหละ
เออ
ได้ความ
เอ๊ะจะไรบัดนี้คอยจะโยนมาโยน
แล้วก็เราก็มาเซ็นเลย
เออโยนมา
มาเลยเหรอ
ยังไงมันก็เป็น
มันใครมา
อ้อย เฮ้ย
กินไว้
พี่ใหญ่มา
คิดว่าผู้บ่าว
จะพาไปไหนอีกแล้ว
หาอะไรใส่วะ
โอ้ต้นมะละกอเขายังมีชีวิตอยู่
โอ้
ไปเด้อ
ไม่น่าเชื่อเลย
โยนเด้อขอโยน
ปุ๊มาทางนี้ปุ๊โยนมานี่เลยปุ๊
คอยจะโยน
มานี่เลยเออ
โอ้ยอันติดหน้าผาก
มา มาได้ทำยังไง
นอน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 
เราไม่เคยปลูกอ้อย
นอนลง
แบบนี้
นอนลงอย่างนี้เลยบอก
นอน
นอน
นอนหลับสลับสนิท
นอน มาแล้วพี่ใหญ่
อ้าว มะละกอเราออกรากโอ้
เอา โอ้ยไหว้มันก่อน
แบบนี้
โอ้โหอาฮ่ากันยังเลย
เดี๋ยวปลูกอันเดียวบ่หรือปลูกยังไง
ซ้อมแบบนี้
ฮะปลูกสองบ่ โอ้โห FC เกิดมาไม่เคยปลูกอ้อยเลย
โอ้ย
FC
เดี๋ยวปลูกมะละกอเข้าก่อนเดี๋ยวดูดีๆมันก็ออกรากเห็นไหมป้าท้ายบ้าน
อะไรไม่เคยก็หัดให้มันเคย
เอออะไรไม่อี
ปลูกต้นละต้นต้นละอันไม่ใช่
อย่าไป
โอ้
บอก
คิดมาก
ได้
เขาไม่ใช่ปลูกแบบนั้น
ยคุย คุยอะ
ปลูกนอนนอนว่ะ
บอกกันนอนให้นอนให้ดูน่ะนอนให้ดูน่ะน่ะนอนน่ะน่ะ
นอนนอนขุดนอน
นอน
นอนเลยไม่ใช่ถูกตั้งแบบนั้นเดี๋ยวลุงมาเขาก็ถอดออกหมดนะ
นอนนี้บอก นี่บอก
ไม่ใช่
นั่นแหละแบบนั้นแหละถูกแล้ว
ขุด
เอา
ใช่เหรอ
ถูกไหมถูกไหมพี่
ใช่ ถูกแล้วนอนอย่างนั้น
นอน
ไปทำให้ดูอย่าให้ลงมือนะ
พี่ หนูน่ะไม่เคยปลูกอ้อย
เขาขุดเนื้อขุดเลยขุดให้มันยาวไปสุดท่อนน่ะ
อย่าให้ลงมือนะ
เอาลงเลย อีแค่โผล่ปลายนิดเดียว
ดาด้าถูกไหมเพื่อน
อ๋อ เอาขุดให้มันยาวๆหน่อย
อย่างว่าแหละชาวเขามาปลูกอ้อยมันก็ไม่ได้อย่างนั้นแหละ
เอา เอา
อ๋อ
งั้นเพื่อนต้องขุดใหม่เพื่อน
แม่ดาเป็นชาวเขา
เออ
มาปลูกอ้อยเขามันปลูกอ้อยไม่ได้
ระวัง
จะหวานหรือไม่หวานก็อยู่ที่คนปลูกนะ
มาอยู่ที่คนขุด
ขนาดนั้นเชียว ระวังระวัง
เกี่ยวปะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เขาไม่สับยาวขนาดนี้หรอก
นั่น เอาเท่านี้แหละ
สับแล้วจะได้เสร็จเร็วๆเอา โทษอ่ะยาวเป็นศอกอ่ะสับแค่นี้นี่แค่นี้
ไป
โอ้ยปลูกยังไงก็ขึ้น
นี่ นี่
เอออ้อยปลูกยังไงก็ขึ้น
ขึ้นขึ้นเอาจอบ
เอาอีกไหม
ให้ปลูกยังไงมันถึงจะหวาน
ปุ๊ดูกล้องเลยปุ๊
ได้ได้ได้
ดูให้หมดทุกกล้องเด้อ
เออให้เห็นอยู่หรอก
เอาให้เห็นทุกคนเด้อ
โอ้โหโอ้โหใครมา
เอาให้เห็นคนขุดนั่นนะเด้อ
เดี๋ยวถ่ายคนปลูกนะครับ
โอเค
อ่ะนี่มาแล้วช่องใหญ่ครับพี่น้อง
ขุดแบบนั้นแหละยาวๆหน่อย
อ๋อโหถ้าพี่ใหญ่ไม่มานะปลูกไม่ถูกวิธีแน่ๆเลย
โอ้โห โอ้โห นั่นแหละก็กลัวปลูกไม่ปลูก
ให้มันหายใจหน่อยใช่ไหม
กบอย่าให้มันเหลือ
ฮะกบให้มันเหลือบอก
อย่าให้มันเหลือ
เอาจริงบอก
เอาลึกไหม
พอแล้วพอแล้วแค่นั้นแหละ
ต้องลึกนะเดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้นะ
ไม่ให้มันหายใจเลยบอกเฮ้อ
นี่ไงเห็นไหม
เหลือ
อะไรเดี๋ยวมันขึ้นนั่นแหละพอคุณนั่นไปแตกหนอขึ้นมาเลยนั่นแหละโผล่ไปนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรแค่นั้นก็พอ
แล้วมันก็แตกขึ้นมา
อ๋อตอนเดียว
เขาเอาใส่ส่ง
ใช่
ใส่เผื่ออีกท่อนนึงมันตายท่อนนึงมันอยู่
หัวหน้าทีม
โอ้ยมันไม่ตายง่ายๆหรอกมัน
ไว้เยอะ
ไม่ พี่
ก็กูจะ
เขาบอกว่าอย่าขาดคู่
โอ้
โอ้
โห
เกิดชาติหน้าชั้นใดให้มีคู่
เนี่ย เห็นไหม
<laughs>
นั่นแหละ
อุ้ยตานี่สวยเนาะ
ถูกแล้วถูกแล้วนั่นแหละ
เออตานี่สวยเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้
อืม
นอนลงอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
หรือนอนอย่างนี้
นอนนอนอย่างนี้แหละถูกต้องแล้ว
ไม่น่าล่ะเราไม่เคยปลูกเราไม่รู้
เพราะชาวอ้อยเขาปลูกอย่างนี้แหละเขารถไถไปเนี่ยเขา
หาคนกำแพงเพชร
เออป่าอ้อย
เออเอา
เออ
ปลูกอ้อยทั้งนั้น
เคยทำสวนอ้อยไหม
ไม่ใช่แค่มีไม่ใช่แค่บ่อน้ำมันนะ
เคยทำสวนอ้อยไหม
เออ
ฮะ
เคยทำสวนอ้อยไหม
เฮ้ยไปตัดด้วย
นี่ไม่เคยทำสวนอ้อยนะเคยทำแต่สวนมัน
มัดละ 10บาท
มา
มัดละ10 บาท
ต่อไป ต่อไปก็พอหน่ออ้อยออกหน่องามๆแล้วก็ดาด้าก็จะเดินบ่อย
แกงน้อย แกงหน่อยแกงเหมือนหน่อไม้อะ
แกงได้เหรอ
ยังได้
ค่ะ
นะ
มันก็ยังเหลือหลายอยู่
เข้าไป ชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สอง
ไอ้เนี้ย
ของสั้นบ่
เอ้ามันไม่มี ชั้นบน
ยังไม่หมดอีกแล้ว มีเยอะจัง
ถ้ามันไม่หมดก็ใส่มือที่สามเข้าไป
แต่มี เยอะเป็นกอใหญ่นะ นะ
เดี๋ยวทีไปอีกทีไปอีก
นะได้ทีนี้ได้เป็นมือที่สามแล้ว
แต่มีความหมายอะไร
เห็นไหม โอ้
เอ๊ะซูมให้อยู่
โอเค
ไม่อยู่ไม่นอนกันอ่ะ
กลัวแต่มัน
มือที่สาม
ไม่ก็เอา
มือที่สาม
เดี๋ยวฝนตกเนี่ยเดี๋ยวฝนก็มา
ไปต่อ
ไม่ถึง
พรุ่งนี้ฝนถล่มนะ
ไฟฟ้าหมด
ฮะ จะมาเหลือ
แถวที่
เพราะว่า เดี๋ยวก็ใส่ ไม่ได้กอใหญ่เลยออกมาโอ้ยกอใหญ่เลย
เป็นกอเลยใช่ไหม
อ๋อกันมีพูดด้วยเนาะ
จ้ะ
เหนียวเนาะ
ไม่เหนียวแต่ว่า เดี๋ยวซื้อข้าวโพดมาปลูกดีกว่านะ มันน่าปลูกนะ
ขึ้นเลย
นี่ก็เป็นมันดำ
มันอะไรมันดับมันเลือกเหรอ
ค่ะ ดำมันม่วงนะ
จ้ะ อ๋อมันม่วงที่เหมือนบ้านแม่นั่นให้มา
ที่แม่ คำน้อย
แม่คำน้อยบอก
แม่คำน้อยให้มานั่นแหละ เออที่ลุงบอกว่าเอาไปปลูกแล้วนะอุ้ยกว่าจะลงหลุมได้ก็นานหลายรอบอยู่เหมือนกันนะ ลุง
อันนี้ต้องเอาจอบมาคุยแล้ว งั้นจะใช้มือที่สาม
พอแล้วพอแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
ใครจะหมด
โอ้ ใครเอาหอยมาตากแห้ง
ยังอยู่บ่ปุ๊ยังอยู่บ่
อยู่
โอ้ thank you
ซูมมาแล้ว
แสดงว่าเป็นกำแพงเลย
ที่วัดนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี
โอ้ใส่ปุ๋ยใหม่แล้วเนี่ย โอ้ข้าวเขียวมากเลย
มันเข้าหอใหม่แล้วพี่
แล้วใส่กันวันไหนเนาะ เอาไปได้
ข้าวอะไรอ่ะ
แล้วใส่กันวันไหนเนาะ
ข้าวอะไรล่ะนะ ข้าวอะไรคะ
ข้าวอะไรอ่ะ บก6เหรอ
ก็นั่นแหละ
ขออะไร
ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ
นั่นแหละ
อืม
เขาทำข้าวเจ้าเหรอ
ข้าวเจ้า
อืม
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวเจ้า
แต่ที่ข้าวเหนียวที่
อ๋อเอาไว้แจกเรา
ไม่เจ็บเรา
เออไว้แจกยูทูบ
เรากินนะจ๊ะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ทำไม่ข้าวยังไม่สุกแล้วได้อะไรคนหนึ่งกระสอบ
ลุงกินข้าวที่ไหนวันหนึ่งก็กินครั้งเดียว
กินแต่กาแฟ
เออ
อืม
เรากินสามหนสามเวลาหน่อย
อืม ใกล้จะหมดแล้วนะข้าวลุงน่ะ ของใครยังไม่หมดบ้าง
ของข้าก็ยังเหลือ
ไม่หมดเลย หมดได้ไงไม่ได้อยู่
อันนี้กินตลอดเลย เพิ่งมาเดือนนี้แหละกินข้าวดุที่สุด
ของวัดคงจะนานนะเพราะว่าไม่ค่อยได้
ปกติจะขนมจีนเส้น
ทำ ตัวอะไรอะ ส่วนมากไอ้กินข้าวนอกบ้าน
กินแต่ข้าวใส่บ้าน
เดือนนี้ยังไม่ได้กินไปนอกบ้านเลย
เหรอ
ไม่ไปนอกบ้านเลย แต่ว่าไม่ได้อยู่ไปนอกนู้นไปปทุมก็จะ20
กินข้าวไป
วันแล้ว
ก็นั่นแหละถึงบอกว่าไปกินข้าวนอกบ้านน่ะไม่ค่อยได้อยู่ไง
ไปเห็นพี่นวัดพาเพื่อนๆไปกินอะไรที่ไหนน่ะน้องๆ กินอะไรบุฟเฟ่อะไรน่ะที่จ่าเอ็มบอกว่าโอ้ของหวานก็มีอันนั้นก็มีอันนี้ก็มี
ดีด้วยเหรอ
โอ้ที่โพพิสัยที่เราไปทำงานไง
อ๋อ
เออ เราไม่ได้ไปเนาะดาด้าเนาะ
อันนั้นใครจะไปไหมล่ะใครไปก็จะเลี้ยง
เนาะ เออ
โคนพี่ใสด้วยนะ
ดาด้าบอกว่าถ้าดาด้าไปดาด้าจะกินให้หมดเลย
เอาเถอะให้กินให้เต็มที่กินให้พุงกลางเลย
อืม นั่นแหละ
69 บาท
ไปดูเขากินมาเนาะดาด้าเราสองคน
มันต้องหันคนละข้าง
คนละข้าง
เอา
หมดหรือยังคะ
นี่เหลือต่อเดียว
อ๋อเหลือนิดนึง
เก็บอุปกรณ์มาด้วยเด้อ
ใกล้สำเร็จแล้วค่ะ FC ใกล้สำเร็จแล้ว
โอ้
มาทันพอดีเลยเรา
ภารกิจนี้
ค่ะ วันนี้พี่ใหญ่ไปไหนพี่ใหญ่
ร่วมด้วยช่วยกัน
มานี่แหละครับ
โอ้เอ้ย
อาจจะไป
โอ้ยเมื่อวานก็ถ่ายได้เยอะอยู่เยอะ
เหรอ
วันนี้คลิปปังอีกแล้วนี่
วันนี้
พี่
FC ครับ
ก็ขอให้เยอะๆ
ปังเหรอ
มาช่วยกันทำให้คลิปนี้ปัง
ขอให้ปังๆ
ตรงนี้เลย
<laughs>
ปังมากเลย
ตรงนั้นเลย
เอาเสียมมาด้วย
น้ำมะม่วงคอย
ถ้าพี่ใหญ่
ป้าไทยบ้านเอาเสียมมาด้วย
ปลูกอันนี้พี่ใหญ่ปังเลย
เสียม
ไม่เป็นไรหรอก
มาตรงนี้ไหม
ตรงนี้เลยเหรอ
ให้แม่ดาไป
เอาตรงนี้ไหม
เออแล้วแต่
ไม่ได้
แม่ดา
ฮะ
ตรงไหนอีกอะ
เอาตรงนี้แหละจะข้ามมาหยังมันแตกเกาะแตกกอตรงนั้นแหละ
นี่ตรงนี้บอก
ตรงข้างกันอะ
โอ้อันนี้นี่
เข้าสีขามไม่แต่เข้าทางขาม
มันข้างต้นกล้วยเขาบอกเขาข้างต้นมะม่วง
ทางขามมันสีอันนั้นมันสีอันงำทางขามเขาเลย
อ๋อ
มาตรงนี้
ไป
ตรงไหนตรงไหน
เอาเสียมมา
กำลังจับเข็มทิศอยู่ครับว่าจะลงตรงไหนดี
ลงตรงไหนดี
ต้นเดียวมี
อันนี้ก็ใกล้กันแล้วนี่อันนี้อ่ะ
เอานะครับก่อนจะจบต้นนี้ผมขอจบคลิปที่นี้ก่อนนะครับ
อ่ะเร็วพวกเรา
ไปละบ๊ายบาย
มันหงำมันหงำ โอ้ เข้าใจมันหงำหงำ
มันงำงำ
ภาษา บ้านกระดา
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
อีกอีก
ฟังได้
FC ทุกท่านมากค่ะขอบคุณ
แต่แปล
อีก
FC ทุก
ยาก
ด้ามอีกด้ามนึงล่ะ
ท่านมากนะคะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
เอาพี่ระวังนะพี่
ยังไงยังไง
นี่
โอ้โห
ไปในบ้านเอามา
ฮะ ไปแล้ว
อันนี้ของ